สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวันเก่าๆก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยา กับแม่ชลบุรีนะ แม่ชลบุรีก็ล่าสุด94ตรงๆนะครับ เข้ามาแล้ว2งวดซ้อน งวดนี้ก็ให้ต่องวดเมื่อวันที่16กันยายน67นะครับ เพื่อนสิมาได้ยังไงตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เปลี่ยนกำลังใจด้วยนะครับ ขอมวลทั้งมวลเกิดนนทิยาแบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใช้ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกัน ทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเสมาได้จังไดก็ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข สูตรคำนวณของแม่ชลบุรีนะคะเพิ่นหยุดไปหลายงวดบ่ให้นนทิยานะคะ แล้วงวดนี้เพิ่นกลับมาใหม่นะคะเพิ่นบอกว่าเขามาแล้วสองงวดซ้อนนะคะ เข้าล่างทั้งสองงวดนะคะ งวดที่ผ่านมาเขา94ตรงๆนะคะสำหรับงวดนี้แม่แล้วบอกว่าขอกระโดดลงก่อนนะคะให้ก่อนเลยนะคะ จะให้คลิปเดียวม้วนเดียวจบบ่มีการลอกการบ้านนะคะ เน้นล่าง หลายก็บนนะคะหายมาแล้วจะเป็นตัวได้จะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์และว่านนทิยากับแม่ชลบุรีนะคะงวดวันที่ 16 กันยา 2567 นะคะ แม่หวัดดีค่ะ
จ้า สวัสดี จ้าสวัสดีจ้าลูก
แม่เป็นยังไงคะสำบายดีบ่
เออสำบายดีอยู่ลูก
บ่ได้เอามาลงหลายงวดแล้วเขาบ่คะแม่
ฝ นบ่ตกจักเทื่อฝนตกบ่ทางพุ่นน่ะ
โต๊ะค่ะเมื่อวานนี่โต๊ะมื้อนี้บ่โต๊ะค่ะ
อยู่โอ้ยอยู่ชลบุรีแต่มันฮ้อนหลายลูกบ่มีฝน
ค่ะ บ่ได้เอามาลงหลายงวดแล้ว เดี๋ยวนี้แนวทางของแม่เขาบ่ค่ะ
เข้ามาสองงวดนี่ล่ะแต่ว่าแม่บ่ได้ซื้อแม่เฮ็ดไว้เบิ่งซื่อๆว่ามันสิเข้าบ่มันบ่เข้าดุลล่ะเนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
งวดนี้ก็เข้าตรงๆบ่ได้กลับดอก
เขาบนหรือเขาล่างค่ะแม่
เขาล่างเขาบนน่ะมันเป็นไอ้นั่น เป็นตัวกลับ
ค่ะค่ะ
แต่ถ้าพวกเขาล่ะมัน60เนาะ
ค่ะ อ๋อเขาล่าง
ข้างล่างมันเข้า94ตรงๆ
อ๋อมา94ตรงๆ เขามาแล้วสองงวดแม่นบ่ค่ะ
เข้ามาสองงวดแล้วลูก
สองงวดซ้อนนี่มาตารางบ่ค่ะแม่
มาตารางเพราะว่าแม่ เอาสูตรใหม่มาเฮ็ดว่าวังนั้นมันเข้าแต่ไอ้นั่นเนาะแม่ว่าเข้าศูนย์งวดที่ว่าบ่ให้ มาเฮ็ดที่หางวดมันก็เข้าแต่ศูนย์มันเป็นหลักร้อยฮะนี่
ค่ะ ค่ะ
แต่ตามบ่เข้าแม่ก็เลยเซาเฮ็ดเอาสูตรใหม่มาเฮ็ด
ค่ะ
สูตรใหม่มาเฮ็ดเอาเขียนลูก
อ๋อ ค่ะพร้อมแล้วค่ะ
เอา04ข้างล่างเด้อ
เอาข้างล่าง
05
04 05
95
95
94ตัวเก้าลูก
94
เออแต่มันหลายคู่แน่
เน้นคู่ใดแม่04 05 9
เน้น 05กับ95สองตัวลูก
05 05 95
04กับ94ตัวลง
ค่ะ
บันนี้เลขบนลูก เลขบนมีสองคู่
ข้างบนค่ะ
579
579
569
569
มีแค่นี้แหละลูกกระตัดเอาเด้อสองตัว
ก็จะมี79 69มันบ่ค่ะแม่
กระตัดหน้าหลังพร้อม
อ๋อ79 69แล้วก็56 57
มีแค่นั้นนะลูกก็เน้นเอา79กับ69สองตัว
ค่ะ
มีแค่นี้นะลูกไม่ให้แค่นี้นะต่องวดบ่มีไอ้โค้งสุดท้ายบ่มีนะลูก
อ๋อคลิปเดียวม้วนเดียวจบเลยแล้วค่ะ
ม้วนเดียวจบเลยให้คลิปเดียว แต่ว่าเน้นล่างนะกบนกับลองเสียงบางลูกเพราะว่ามันบ่เข้าไอ้ ว่านั้นไม่ให้มันเป็นไอ้560มันเพราะว่าถ้าเฮาบ่ตัดก็บ่ได้คือเก่าก็ซ้ำบ่เข้า เข้าแต่
ค่ะ
เน้นแต่ข้างล่าง
สรุปแนวทางของแม่ชลบุรี งวดวันที่ 16 กันยา 2567
จ้า
บนมี579 569 เลข2โตมี79 69 57 56 เน้นที่79กับ69 สำหรับข้างล่าง
จ้า
04 05 94 95 เน้นที่95กับ05เลขของแม่นี่จะเน้นล่างหลายก็บนเพราะว่าเข่าสองงวดซ้อนนี่เป็นล่างมันประคันนนทิยาเข้าใจถือบ่
จ้า จ้าจ้าจ้า
อ้าวขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ก็ค่ะ
จ้า เออ เลขวิ่งข้างบนแม่ให้เก้าเด้อ
อ๋อวิ่งบน9
เอาวิ่งไปนำ เก้าตัวเดียว
ข้างล่างวิ่งตัว
แล้วเดี๋ยว
แม่ข้างล่างวิ่งตัวใดข้างล่างวิ่งตัวใด
ฮะ ข้างล่างแม่จะให้วิ่งหา
ข้างล่างวิ่ง5
ข้างล่างวิ่งหาลูก เท่านั้นล่ะวิ่งบนเก้าวิ่งล่างหา
ค่ะ ขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ขอ FC สวัสดีแนวทางของ
จ้าจ้า ขอโทษเด้อ FC เอ้ยเลขกับมีเขามีหลุดเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
วันที่ให้โชคดีกันเด้อ FC ทุกๆคน FC ไอ้นนทิยาพารวยเนาะแม่เว้าถือบ่
คือค่ะทั้งนนทิยาพารวยทั้งนนทิยาหาเก้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า สวัสดีจ้า
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC กับสิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์แล้วว่านนทิยากับแม่ชลบุรีนะคะ แนวทางของเพิ่นบ่ได้เอามาลง2-3งวดแล้วนะคะ แต่ว่าแม่เราบอกว่าเราเข้ามา2งวดแล้ว เข้าตารางบ่ได้เข้าบนนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ งวดนี้เพิ่นขอปล่อยต่องวดนะคะ ปล่อยต่องวดแยกบนแยกล่างแล้วก็ให้บ่หลายตัวนะคะสำหรับแนวทางของแม่ชลบุรี งวดวันที่ 16 กันยา 2567 นะคะ เพิ่นก็ให้ข้างบนวิ่ง 9 นะคะ ข้างบนวิ่ง 9 ข้างล่างวิ่ง5นะคะ จับคู่ 579 569 นะคะ เลข 2 ตัวก็คือ 79 69 57 56 เน้นที่ 69 กับ 79 นะคะสำหรับข้างล่างนะคะ ข้างล่างวิ่ง5นะคะ วิ่ง 5 ตัวเดียว 04 05 94 95 นะคะ เพิ่นเน้น 05 กับ 95 นะคะ คลิปนี้เพิ่นจะเน้นล่างนะคะ เพราะว่าแนวทางของเพิ่นเขาล่างมา2งวดนะคะข้างบนนี่ก็เขาแค่หัวแค่ท้ายนะคะ เพิ่นก็เลยเน้นล่างเขาล่าง2งวดสำหรับงวดนี้นะคะ จะเข้าหรือจะใกล้เคียงเข้ากับมาลุ้นนำกันนะคะ แนวทางของแม่ชลบุรีนะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะ สำหรับผู้ใดรอเลขอาจารย์แท่นนะคะ อาจารย์แท่น เพิ่นกะให้เล่า763นะคะ เลขออก764นะคะ แต่ว่าแนวทางของอาจารย์แท่นงวด ที่ผ่านมานี่เพิ่นให้เล่า94มันก็มาออก94รัฐบาลไทยลางตรงๆนะคะ ก็ไปได้หลายอย่างนะคะ แนวทางของอาจารย์แท่นสำหรับงวดนี้นะคะพรุ่งนี้นะคะบ่เกิน บ่แม่นพรุ่งนี้เนาะ งวดนี้นะคะบ่เกินตอน บ่ายนะคะบ่เกินช่วงบ่ายแล้วนนทิยาจะตามแนวทางของอาจารย์แท่นไห้นะคะ ว่าเลข แนวทางของอาจารย์แท่นปล่อยต่องวดมันจะเป็น ล่าวนะคะ จะเป็น เพื่อนบ้านนะคะ เพิ่นจะให้ตัวใดเพราะว่า เป็นช่วงวันพระวันศีลพอดีอาจารย์แท่นเพิ่นมักจะแม่นนะคะ แต่ว่าของ อาจารย์แท่นนี่เฮาต้องซื้อขึ้นซื้อลงนะคะให้63ออก64นะคะให้38ออก39นะคะ ให้763ออก764สุดยอดมากๆพี่น้องเอ้ยนะคะ สำหรับในคลิปนี้ก็เป็นแนวทางของแม่ชลบุรีนะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะ เน้นล่างกันเน้นล่างหลายก็บนนะคะ ให้คลิปเดียวม้วนเดียวจบนะคะบ่มีหลายคลิปหลายม้วนหลาย คลิปหลายเลขนะคะ ของแม่ชลบุรีแยกบนแยกล่างนะคะ ส่วนมากคนบอกว่าจะมาล่างหลายก็บนกันถ้ามาล่างก็มีแค่4คู่นะคะ04 05 94 95 แนวทางของเพิ่นเขาตรงๆนะคะ ค่ะนนทิยากับขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC สวัสดีแนวทางของแม่ชลบุรีนะคะ
ครับก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สารุปเลขของแม่ชลบุรีนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แม่ชลบุรีล่าสุด94ตรงๆนะครับ เข้ามาแล้ว2งวดซ้อน งวดนี้ก็ให้ต่องวดวันที่ 16 กันยายน 67 นะครับ เพิ่นขายมาวิ่งบน9ตัวเดียวนะครับ จับคู่3ตัวกับ มี579กับ569นะครับ ตัดไปเลข2ตัวกับมี79กับ69กับ57กับ56นะครับ เพิ่นก็เน้นใน79กับ69นะครับ สำหรับเลขล่างนะครับ เลขล่างเพิ่นก็วิ่งหาตัวเดียวนะครับ จับคู่2ตัวก็มี04 05 94 95เน้นที่05กับ95นะครับ ไปครับ เน้นล่างนะครับเพิ่นเน้นล่างใน ของคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมท่านคงเสียเงินฟังแล้วนะครับ เป็นแนวทางซื้อกินแบ่งของรัฐบาล สำหรับผมถ่ายคลิปนี้ขอยุติเพียงส่ำนี้พบกันในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ